สวัสดีครับ สาธุชนทุกท่าน เรื่องเล่าชาวพุทธขอนำเข้าสู่เรื่องราว เปิดดวงไตรมาส 2 ลัคนาราศีกุม เมษายนถึงมิถุนายน 2568 เรื่องราวเกี่ยวกับดวงชะตาเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ก่อนที่จะไปรับฟัง ฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากเรื่องเล่าชาวพุทธนะครับ ก่อนที่จะเปิดดวงไตรมาส 2 เรื่องเล่าชาวพุทธขอนำสาธุชนราศีกุมทุกท่าน ทำความเข้าใจเกี่ยวกับพื้นฐานของดวงในปี 2568 ชาวราศีกุมต้องบอกว่าปีนี้ดาวเสาร์ย้ายออกไปแล้วทำให้ดวงชะตาฟ้าเปิดแล้ว เรียกได้ว่าเป็นปีทองของราศีกุมเลยก็ว่าได้ ทุกคนสามารถสร้างฐานะ พาร่ำรวย มีโอกาส โชคลาภโดดเด่นมากๆในเรื่องของการงานและการเงิน สำหรับในส่วนของการงานในปี 2568 พระราหูโคจรเข้ามาเยือนราศีกุม ส่งเสริมให้การทำงานมีพลังมากขึ้น หลายสิ่งที่ไม่เคยทำจะได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง มีผู้ใหญ่ให้ความไว้วางใจในความสามารถมากขึ้น โดยเฉพาะงานที่ต้องเป็นตัวแทนของพระราหู อย่างเช่น งานต่างประเทศ การเดินทางไกล งานที่ต้องใช้สื่อโซเชียลเยอะๆ จะส่งผลดี ถือว่าอิทธิพลของพระราหูส่งผลดีต่อการทำงานเป็นอย่างมาก ขอแค่อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขหรือธุรกิจสีเทาเท่านั้นเอง การงานของชาวราศีกุมอย่างที่บอกไปแล้วว่า ปีนี้จะเป็นปีทองของราศีนี้ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคจากปัญหาเก่าอยู่บ้าง แต่ว่าจะได้รับการแก้ไขทำให้มีพลัง มีชื่อเสียง และมีความมั่นคงมากขึ้น ส่วนพื้นฐานดวงในด้านการเงิน กุมเป็นราศีที่จะมีปาฏิหาริย์ทางการเงิน มีเกณฑ์ รายได้ที่ดีขึ้น ปีนี้จะได้พบกับช่องทางทำมาหากินที่ดี มีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ และยังมีดวงโชคลาภที่ดีเข้ามาร่วมด้วย สำหรับรายจ่ายต่างๆ จะค่อยๆลดน้อยลง เรื่องของหนี้สินจะมีหนทางคลี่คลาย ใครอยากเริ่มเก็บเงินทำธุรกิจสร้างเนื้อสร้างตัวต้องรีบเลย เพราะว่าปีนี้ราศีกุมจะมีเงินทองไหลมาเทมา มีโอกาสที่จะหารายได้จากช่องทางใหม่ๆเข้ามาเพิ่มมากขึ้น ฉะนั้นถ้าอยากเก็บเงินนี่เป็นโอกาสช่วงเวลาที่เหมาะสม สำหรับดวงทางด้านความรัก ดวงดาวในปีนี้จะช่วยส่งเสริมความรักความสัมพันธ์ คนโสดมีโอกาสได้เจอกับความรักครั้งใหม่ ที่อาจจะมีความแตกต่างกันบ้าง ซึ่งทั้งหมดคงต้องอาศัยการปรับตัวกันต่อไป ถือว่าเป็นปีที่ความรักจะได้เริ่มต้นไปในทิศทางที่ดี ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วอาจจะเบื่อหน่ายกันหรือไม่เข้าใจกันบ้างเป็นปกติ ของชีวิตคู่ที่คบหากันมานาน แนะนำให้หาเวลาเดินทางไปพักผ่อนร่วมกันบ้าง ยิ่งเดินทางด้วยกันบ่อยๆ จะยิ่งส่งเสริมความสัมพันธ์ให้ดีขึ้น ส่วนดวงด้านสุขภาพนั้น ปีนี้ต้องเตือนเรื่องสุขภาพ โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัว ยิ่งต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นกว่าปกติ และด้วยราศีกุมจะได้รับอิทธิพลจากพระราหู เป็นผลให้ปีนี้เป็นปีแห่งการออกกำลังกายไปโดยปริยาย ถ้าเอาจริงเอาจังกับการออกกำลังกายอยู่แล้ว ก็จะยิ่งจัดหนักจัดเต็มต่อไป และที่กล่าวมาคือพื้นฐานดวงโดยภาพรวมของลัคนาราศีกุม สำหรับประเด็นในวันนี้คือการเปิดดวงไตรมาส 2 ราศีกุม เมษายนถึงมิถุนายน 2568 ดูดวงการงานมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ สิ่งที่อยากทำมีแผนอยู่ในใจก็จะได้ทำได้ริเริ่ม ถ้าอยากลาออกเปลี่ยนงานใหม่ก็จะได้งานในช่วงนี้ สายงานที่โดดเด่นจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ บริษัทต่างชาติ เจ้านาย เพื่อนร่วมงานต่างชาติ งานที่ใช้ภาษาต่างประเทศ งานติดต่อธุรกิจประสานงานกับต่างประเทศ งานที่ต้องเดินทาง ยิ่งได้ออกเดินทางไปนู่นไปนี่จะดีมากในช่วงนี้ สถานที่ทำงานอยู่ใกล้น้ำก็จะดี ภาพรวมช่วงเดือนนี้ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับโอกาสการทำงาน ดวงทางด้านการเงิน ช่วง 3 เดือนนี้ปังมาก การเงินโดดเด่นอย่างมาก จะมีเงินเข้ามาแบบราชาโชค อาจจะเป็นเงินที่ได้มาจากผู้ใหญ่ การทำธุรกิจ หรือการลงทุน เงินจะมีเข้ามาให้ใช้จ่ายไม่ขาดสาย มีเงินเข้ามาให้ใช้จ่ายแบบสมบูรณ์พูนสุขทั้งกายและใจ กินหรูอยู่สบาย ต้องบอกว่าอุดมสมบูรณ์มากในช่วงนี้ แต่ต้องระวังอย่างเดียวคือ ห้ามให้คนอื่นหยิบยืมเงินจะไม่ได้คืน หรือใครมาชวนไปลงทุนต้องระวัง ต้องศึกษาให้ละเอียดรอบคอบ เพราะผลตอบแทนผลกำไรอาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง แล้วจะเสียใจเอาได้ ดวงด้านสุขภาพ ตอนสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าประมาทไป เนื่องจากพอเจ็บป่วยขึ้นมาทีก็จะเป็นหนัก เนื่องจากสุขภาพในช่วงนี้จะสวนกับการเงิน ตอนที่สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดี การเงินจะไม่ค่อยดี แต่พอสุขภาพไม่ดี การเงินก็จะดีขึ้นมาเฉย อาจจะกลายเป็นทุกขลาภได้ ดังนั้นให้หมั่นตรวจเช็คดูแลสุขภาพให้ดี ระวังพิเศษในเรื่องที่เกี่ยวกับสมองและหัวใจ โรคที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหาร ลำไส้ ท้อง โรคที่มาจากแผลอักเสบในการคลอดบุตร ดวงในเรื่องของความรัก คนมีคู่จะเป็นความรักที่มั่นคง ซื่อสัตย์จริงใจต่อกัน สามารถลงหลักปักฐานสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่กับคนนี้ได้ยาวๆ ถ้าคบกันมายาวนานแล้วอาจจะเป็นช่วงที่เหมาะสม ทั้งทางด้านฐานะการเงิน ความมั่นคงของทั้งคู่ คนโสดถ้าไม่ชอบใคร อยากสมหวังต้องเป็นฝ่ายเข้าหา ต้องเป็นฝ่ายรุกก่อน เชิญชวนก่อน มีโอกาสจะได้รู้จักพบเจอคู่จากการชักชวนของคนรู้จัก เพื่อนหรือญาติแนะนำมา อาจจะเป็นคนในเครือข่ายสังคมเดียวกัน คนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ควรดูใจกันให้นานๆ รู้จักตัวตนของทั้งสองฝ่ายให้ดี ก่อนที่จะตกลงปรงใจคบหากัน เรื่องที่ต้องระวัง ระวังผู้หลักผู้ใหญ่จับตามอง ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานที่จับตามองดูผลงานการทำงานของเราอยู่ แต่อาจจะไม่ได้แสดงออก แอบดูแบบเงียบๆ ระวังภัยที่เกิดจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอำนาจให้คุณให้โทษ เช่น ถ้าในที่ทำงานมีคนไม่ชอบเรา เขาก็อาจจะหาวิธีเล่นงานเราได้ ดังนั้นแนะนำให้ทำงานของเราให้ดีที่สุด ต่อให้จะไม่มีคนมาสนใจ ผลงานจะเป็นตัวชี้วัดว่าใครก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้ และทั้งหมดนี้คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์ ไตรมาส 2 เมษายน ถึงมิถุนายน 2568 ก่อนจากกันไป ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ และพบกันใหม่ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง